อ่าสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มื้อเป็นวันที่ทุกคนรอคอยเนาะมื้อนี้เราก็สิได้มาถ่าย สบายดีหมู่เพื่อนหมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวนิรันดร Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิมารีวิวอันการเฮ็ดการสร้างเตาของคนเวียดนามเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเฮ็ดใหม่อีกเนาะเพราะว่าเตาเก่ามันก็ใช้มาก็สี่ห้าปีมันก็ตู้มันเพก็มีเนาะแต่เขาเจ้าจะก่อเตาก่อใหม่เพิ่มอีกสี่เตาเนาะ <coughs> ใหญ่กว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะความยาวแม่นเจ็ดเมตรสี่สิบกว้างสองเมตรสี่สิบเนาะพี่น้อง เป็นเตาที่ว่าใหญ่ที่สุดในโรงงานนี่เนาะแต่บ่ฮู้บ่อนอื่นจะใหญ่กว่านี้หรือบ่เนาะผู้ใด <coughs> ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนิรันดรเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็อยากเห็นว่าวิธีการเขาสร้างเตาเป็นจั่งใดเนาะอันนี้ก็เขาเฮ็ดมาก็ประมาณแปดมื้อก็หาก็ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งคักๆเนาะถ้าผู้ใดแบบว่าชอบหรือว่าอยากอันการเฮ็ดนี่มันก็บ่ได้ยากปานใดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เราบดขี้ตมมุ่นๆเนาะบดขี้ตมให้มันแล้วๆเนาะแล้วก็มาเปอะๆใส่แล้วก็ดินจี่เราก่อขึ้นเลยเนาะเฮ็ดประมาณขวางขวางแล้วก็เอาสองอันเรียนขวางสองอันเรียนเนาะสับไปสับมาเนาะหรือว่าอยากเฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะตามสไตล์มักเนาะเฮ็ดแบบอันนั้นเนาะอันนี้เนาะมันก็แน่นดีอยู่เนาะคักอยู่เนาะพี่น้องถ้าว่าก็มีหลายๆคนเนาะว่าให้บ่าวอยากเห็นว่าวิธีการเขาวิธีเฮ็ดเตาใหม่เนาะเฮ็ดเตาถ่านใหม่เนาะอันนี้แม่นเป็นเตาถ่านขาวเนาะพี่น้องเนาะเขาเกาะก็เกาะถ่านดิบออกเนาะมันจะเราบ่ได้ปะให้มันมอดมันเองเนาะเราจะเกาะออกตอนเป็นไฟร้อนเนาะพี่น้องเนาะอุณหภูมิก็ระดับพันแต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่ก็ระดับร้อยองศาเนาะความร้อนเนาะถ้าผู้คนบ่แข็งแรงบ่เคยเฮ็ดมาเฮ็ดนี่ถือว่าน็อกเลยเนาะมันร้อนแรงได้พวกอันก่อถ่านเนาะพวกก่อถ่านนี่ก็ได้วันหนึ่งเตาหนึ่งสองแสนสี่เนาะสองคนเนาะคนละแสนซาวเนาะเตาหนึ่งต่อเตาหนึ่งเนาะถ้าว่ากรรมกรอยู่โรงงานนี่ถ้าว่าผู้ชายก็เจ็ดสิบผู้หญิงก็หกสิบเนาะมันจะเป็นแบบนั้นมันก็จะหลุดๆกันไปแบบนี้เนาะการเฮ็ดเวียกก็แปดชั่วโมงเนาะถ้าว่าไต่ขึ้นเลย กำลังอันนี้นะถือว่าเบื้องนี้ถือว่าก่อสำเร็จแล้วนี่มีแต่สิเอาขึ้นลังมัน ลังมันนี่ก็ยังบ่เคยเห็นเขาเอาขึ้นจักเทื่อเนาะ ก็สิเบิ่งเบิ่งก็คือสิยากเติบเบิ่งก็คือว่าง่ายเบิ่งคือว่ายาก <coughs> อันนี้แม่นบ่อน เขาสิเฮ็ดบ่อนท่อควันมันเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละนะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ขอกันเข้ามาเนาะว่าอยากเห็นเนาะ เฮ็ดกายเวลาเขาเจ้าจะไล่ชั่วโมงสิบพันนี่เฮ็ดเป็นงานโอเนาะ ถ้าว่าเวียก แบบว่าถ่านมันบ่ทันแม่นหยังนี่เขาก็เจ้าจะได้ จ้างบางเทื่อเขาก็จ้างสามชั่วโมงต่อห้าสิบพันก็มีเนาะ ถ้าว่า มันก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะถ้าว่าเขาต้องการถ่านไวเนาะเขาก็จะว่า แบบว่าจ้างให้มันเฮ็ดให้เขาเฮ็ดไวๆเนาะ หาเงินนี่มันก็มีหลายวิธีกันนะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเราดุเราก็เฮ็ดคุมื้อเราก็จะ ได้อยู่เนาะเงินเนาะ เงินเดือนออกเนาะหลายคนก็ถามว่าได้เฮ็ดงานจักมื้อจึงได้เงินเนาะ เฮ็ดงานนี่ หมดเดือนเนาะหรือว่าสี่สิบห้าวันจึงได้เงินเนาะ สี่สิบห้าวันเนาะ หรือว่าแบบว่าเราเฮ็ดประมาณสิบห้ามื้อเราสามารถเบิกได้ เบิกได้ประมาณสองแสน สามแสนเนาะเบิกหลายเทื่อก็ได้เนาะ เบิกเทื่อหนึ่งแสนหนึ่งสองแสน เบิกเอาก่อนเนาะถ้าว่า บ่เบิกก็แล้วเนาะมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ละโรงงานมันก็คือกันแหละเนาะพี่น้องโอเคเนาะว่าหลายอย่าห่างสิไปถ่าย ข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งเนาะเขาสิเฮ็ดเพิ่มสีเตาแต่มีแต่เตายักษ์ๆเนาะเป็นตาย้านเบิ่งเตานี่ น่ากลัวขนาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เกาะนี่ก็ระดับ ยี่สิบห้าพุยเนาะใส่นี่ประมาณสิบ สี่ลาเนาะหรือว่าสิบสี่เมตรก่อนเนาะประมาณสิบสี่เมตรก่อนเนาะใส่เตาต่อเตาหนึ่งเขาซอยเนาะประมาณสิบสี่เมตรก่อนบ่แม่นของน้อยเด้อพี่น้อง เป็นเตาใหญ่ที่สุดเนาะ ที่บ่าวนิรันดรเคยเห็นเนาะ เตานี่แหละใหญ่เนาะ แต่อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าใหญ่ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในนั่นแหละนี่เนาะอุโมงค์มันเนาะ เบิ่งสิยกขึ้นให้เบิ่งเนาะ นี่ อันนั้นเตาเก่านี่เตาใหม่เนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคักๆเนาะ <coughs> เบิ่งเตาใหม่เนาะ อืม เตาใหม่เตาใหม่ คักบ่ เดี๋ยวสิมาถ่ายก็ขัก หลายๆคนก็ขอกันเข้ามาเนาะว่าอยากเห็นวิธีการเขาเฮ็ดเตาใหม่เนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องเราได้รับได้ชมเนาะ นี่เขาจะก่ออีกนี่เนาะเบิ่งนี่เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืม ถ้าว่าผู้ใดบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะ เข้าเบิ่งถือว่าบ่คอมเมนต์บ่กดไลค์ก็บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ก็จะมารีวิวให้เบิ่งเนาะ เพื่อเป็นความรู้ของหลายๆคนเนาะ ผู้ใดมีเงินทุนเนาะ ก็สามารถและหรือว่ามีบ่อนใดมีไม้หลายก็สามารถเฮ็ดเองได้เนาะ เราเฮ็ดเองเราจะได้ดีกว่าเนาะ เราจะ ก่อเองขายเองถ่านนี่มันจะได้ดีกว่าเนาะ มันก็ขายเป็นกิโลกิโลหนึ่ง ถ่านงามก็สิบพันเนาะเก้าพันเนาะ ถ่านเบอร์สามเบอร์สี่ก็เบอร์สี่ก็ โลละพันเนาะ เบอร์สามก็โล สามพันแบบนี้แหละ ตัวน้อยตัวใหญ่เราก็ขายราคาดี โอเคเนาะ เป็นจั่งใดได้รับชมคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนิรันดรนำเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ขอกันเข้ามาเนาะว่าอยากเห็นวิธีการสร้างเตาการนี่แหละเนาะ เบิ่งเอาเนาะในคลิปบ่าวนิรันดรเนาะ ถ้าว่า อยากรู้วิธีใดอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะ เฮา บ่าวนิรันดร์เห็นก็สิมาเฮ็ด ตามคำขอพี่น้องเนาะ ที่ว่าอยากเห็นเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายเนาะ
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu barrio.